ไม่ใช่ว่าทุกคนหรอกนะที่จะเกิดมาบนกองเงินกองทอง อเล็กซ์เขามีเงินซื้อแค่ขนมแบบนี้เท่านั้นแหละ เขาจะไปต้องการอะไรอีกนะ สงสัยเขาต้องใช้แบงค์ใบสุดท้ายที่เขามีไปกับการซื้อของชิ้นนี้แล้วล่ะ ขอโทษนะคะคุณผู้ชาย แต่ว่านี่ยังไม่พอหรอกค่ะ ขอโทษทีนะคะ วันนี้คุณคงไม่ได้กินช็อกโกแลตแล้วล่ะ ส่วนครอบครัวนี้นั้น พวกเขามีเงินเยอะมากเลย พวกเขามีเงินพอที่จะซื้อทุกอย่าง แล้วก็พร้อมจะให้ทิปทุกคนเลยด้วย ฉันอยากให้พวกเรามีลูกค้าแบบพวกคุณบ่อยๆจัง ทำไมโลกนี้มันไม่แฟร์เลยนะ อเล็กซ์ก็อยากจะร่ำรวยแบบนี้เหมือนกัน สงสัยตอนนี้จะมีแค่ทางเลือกเดียวแล้วล่ะ การเป็นอาชญากรแบบนี้ไง พวกเราจะต้องปลอมตัวกันหน่อยแล้ว โอเค พวกเราไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอะแบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย เป้าหมายอยู่ตรงนั้นแล้วด้วย อยู่ตรงนี้เลยนะ ทุกคนห้ามขยับไปไหนเลย พวกคุณมากับผมเดี๋ยวนี้ แล้วอย่าทำอะไรโง่ๆกันเลยนะ คุณพ่อคุณแม่ไปไหนแล้วอะบางทีพวกเขาอาจจะออกไปเดินทางท่องเที่ยวเพื่อทำธุรกิจกันก็ได้ ทำตัวตามสบายเลยนะครับ แต่ต้องเงียบๆหน่อยนะ เข้าใจไหม ดูเหมือนว่ามีอาและอดัมจะถูกจับตัวมาซ่อนไว้ในที่หลบภัยของเจ้าโจรคนนี้แล้วล่ะ นี่มันน่ากลัวมากเลย เขากำลังจะจับเหยื่อของเขามัดแล้ว มหาเศรษฐีพวกนี้หนีออกไปไม่ได้แน่เลย ว่าแต่ฉันจะต้องใช้เชือกพวกนี้ยังไงกันนะ ไม่เห็นจะเข้าใจเลยอะเย่ สุดท้ายก็สำเร็จสักที นี่พวกเรามีปัญหาแล้วอะ เงินของนายมันใช้ไม่ได้เลย นี่มันน่าอายจัง ไหนลองดูอีกรอบดีกว่า เดี๋ยวฉันสอนเอง ดูให้ดีๆล่ะ นายต้องมัดแบบนี้ แล้วก็ผูกให้แน่นๆเลย อดัมเขาก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย สักวันความใจดีของเขาคงจะทำให้เขาต้องลำบากแล้วล่ะ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มหาเศรษฐีอย่างพวกเขาก็คงหนีไปไหนไม่ได้แล้วล่ะ นายทำได้แล้ว เยี่ยมไปเลยนะพวก อดัม นายช่วยเงียบๆสักนาทีไม่ได้หรือไงเนี่ย โอเคครับที่รัก ตอนนี้อเล็กซ์คงต้องเริ่มปฏิบัติการเรียกค่าไถ่สำหรับคู่รักคู่นี้แล้วล่ะ งั้นพวกเรามาเป็นพนักงาน Delivery กันเลยดีกว่า ตอนที่คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ คุณก็สามารถจัดปาร์ตี้แบบนี้ได้ นี่เขาเชิญทุกคนเลยหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวอเล็กซ์ต้องส่งข้อความให้แอบบี้หน่อยแล้ว ฉันไม่มีกระดาษด้วยสิ แต่พวกเรามีซอสมะเขือเทศนี่นะ งั้นลองใช้มันดูหน่อยก็ได้ พิซซ่ามาส่งแล้วครับ มีใครอยู่บ้านไหมเนี่ย ทุกคน มีคนมาหาพวกเราด้วย บางทีอาจจะเป็นคนส่งพิซซ่าก็ได้นะ เข้ามาได้เลยค่ะ เข้ามาได้เลย เต็มที่ไปเลยนะครับ คุณผู้หญิง ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่ทิปของคุณนะคะ เขาทำได้แล้วล่ะ แต่แอบบี้จะเห็นข้อความของเขาไหมเนี่ย ทุกคน พวกเรามาสนุกกันต่อเลยดีกว่า โอ้ คราวนี้จะเป็นยังไงกันเนี่ย เธอต้องตกใจมากแน่นอน แต่แอบบี้เธอไม่ได้สนใจซอสมะเขือเทศพวกนี้เลยล่ะ มันก็แค่มะเขือเทศเท่านั้นแหละ ไม่เห็นจะพิเศษตรงไหนเลย ดูเหมือนว่าแผนจะล้มเหลวอีกแล้ว เด็กพวกนี้นี่มันอะไรกันเนี่ย สงสัยต้องทำให้แน่ใจหน่อยแล้ว เขียนลงไปบนกระดาษลังแบบนี้เลยดีกว่า 1 ล้านดอลลาร์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ของพวกเธอ นี่ ดูนี่หน่อยสิ แต่ดูเหมือนว่าปาร์ตี้เนี้ยจะมันมากเลยล่ะ เตรียมตัว แอบบี้เธอมาแล้ว เธออย่ามาปิดหน้าต่างใส่ฉันนะ สายไปแล้วล่ะ นี่มันปาร์ตี้ส่วนตัวน่ะ แต่โจรตัวจริงอย่างเขาไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้วแล้วเนาะแอบบี้ตัวน้อยเธอมาแล้วล่ะเธอกะว่าจะมาสักเพิ่มสักหน่อย เดี๋ยวอเล็กซ์เขาจะจัดให้เอง ผมไม่ต้องการลายพวกนั้นหรอกครับคุณผู้หญิงผมมีรอยสักสุดพิเศษมาให้คุณด้วย ดูเหมือนว่าช่างเขาจะรู้อยู่แล้วแล้วว่าเขาจะทำอะไรให้เธอ คุณต้องชอบมากแน่นอนผมสัญญา เรียบร้อยแล้วครับเป็นยังไงบ้างครับ นี่มันรอยสักอะไรกันเนี่ยคุณพ่อคุณแม่กับเงิน1 ล้านดอลลาร์มันเกี่ยวกันตรงไหนนะแต่ถ้าช่างเขาบอกว่าเจ๋งมันก็คงเจ๋งเลยเนาะคุณจัดการกับสาวน้อยคนนี้ไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ พวกเราจะนั่งอยู่แบบนี้ไม่ได้หรอกพวกเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่กันแล้วอดัมช่วยฉันหน่อยสิคะแต่ตอนนี้เขายังไม่ว่างหรอกนะเขาเล่นเกมอยู่อะอดัมนี่นายล้อฉันเล่นปะเนี่ยนายมีโทรศัพท์ด้วยเหรอส่งมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยเอามานี่เลยโอเคครับที่รัก พวกเราต้องโทรหาตำรวจกันด่วนเลยนะพวกเขาจะต้องมาช่วยพวกเราได้แน่เร็วสิโถ่เอ้ยโอ้ไม่นะแบตหมดแล้วมันเป็นเพราะการเล่นเกมของนายเลยอดัมแล้วคราวนี้พวกเราจะออกไปได้ยังไงกันเนี่ย คุณแม่คะคุณพ่อคะทุกคนอยู่ไหนกันนะคะท่าทางจะมีเรื่องแปลกๆแล้วล่ะคุณพ่อคุณแม่ของฉันหายตัวไปหลายวันแล้วนะ แล้วฉันยังได้รอยสักแปลกๆนี้มาด้วยมันจะต้องเป็นการลักพาตัวแน่นอนฉันต้องไปหาตำรวจก่อนแล้วเดี๋ยวนี้เลย คุณตำรวจเขากำลังยุ่งอยู่เลยล่ะ ยอมเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าอาชญากร คุณตำรวจคะหนูต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยคุณพ่อคุณแม่ของหนูหายไปแล้วเจ้าอาชญากรก็ทิ้งข้อความไว้ให้หนูด้วยดูนี่สิคะแหมแหมมันดูซีเรียสมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวฉันช่วยเองนะจ๊ะแต่หนูต้องต่อคิวซะก่อนนะแต่ยังไงพวกเราจะต้องตามหาตัวคุณพ่อคุณแม่ของหนูแน่นอน สักวันหนึ่งละจ้า ถ้าทางคุณตำรวจคงจะไม่มีประโยชน์แล้วล่ะสงสัยแอบบี้คงต้องแก้ปัญหานี้เองแล้ว การเป็นโจรเรียกค่าไถ่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยอดัมเขานอนไม่หลับเลยอะหรือว่าเขาฝันร้ายกันนะ ใครร้องไห้กันเนี่ยดูเหมือนว่ามหาเศรษฐีอย่างเขาจะมีปัญหาเรื่องการนอนหลับด้วยล่ะพวกเราจะต้องช่วยกันหน่อยแล้ว มานี่เลยนะอดัม ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ นิทานแบบนี้จะต้องช่วยนายได้แน่นอน มัน work ด้วยล่ะ พวกมหาเศรษฐีพวกนี้เขาก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยหนุ่มๆพวกเราเงียบกันหน่อยไม่ได้หรือไงโอเคแล้วใช่ไหมจ๊ะ ใช่แล้วล่ะ คุณพ่อคุณแม่ของฉันต้องมีปัญหาแน่เลยเดี๋ยวนักสืบแอบบี้จะช่วยจัดการเรื่องนี้เองเจ้าอาชญากรคนนั้นจะต้องถูกลงโทษนี่มันจะต้องเป็นการต่อสู้ที่จริงจังมากแน่นอนฉันต้องเตรียมพร้อมหน่อยแล้วฉันเก่งเรื่องคาราเต้มากเลยด้วย ไฮยะ oops นั่นมันรูปภาพสุดโปรดของคุณแม่นี่นาสงสัยฉันต้องใช้ไม้แบบนี้หน่อยแล้วล่ะนี่มันง่ายมากเลยแอบบี้สามารถหลบการโจมตีได้หมดเลยล่ะแบบนี้เจ้าอาชญากรต้องหนีไม่พ้นแน่นอนเธอก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้พวกเราต้องนอนกันก่อนแล้วล่ะ พวกเราใกล้จะได้เป็นอิสระกันแล้ว พวกเราต้องแกะเชือกพวกนี้ให้ได้ ที่รักไม่ต้องกังวลไปนะครับ เดี๋ยวผมช่วยเอง อดัม นายนี่มันเก่งสุดๆเลย นายนี่มันฮีโร่ของฉันเลยอะตอนนี้พวกเราหนีกันก่อนดีกว่า คราวนี้อเล็กซ์ต้องเซอร์ไพรส์แน่นอน มหาเศรษฐีพวกนี้ไปไหนกันแล้วนะ อยู่นี่ไงล่ะ พวกเขาอยู่ตรงประตูนี่เอง พวกคุณจะไปไหนกันเหรอครับ อดัม ไปสู้กับเขาเร็ว คุณต้องทำได้แน่นอน เพราะเสือของฉัน แต่อดัมไม่ค่อยเก่งเรื่องการต่อสู้เท่าไหร่ เขาเก่งเรื่องการนับเงินมากกว่า ฝากไว้ก่อนเถอะ อ๋องั้นเหรอ ผมกลัวมากเลย แต่มีอาเธอมาช่วยแล้วล่ะ เรียบร้อย เขาสลบไปแล้ว ที่รัก ทำไมคุณหยาบคายแบบนั้นล่ะครับ คุณทำให้เขาเจ็บมากเลยนะนั่นน่ะ นายเป็นไงบ้างพวก นายต่อสู้ได้ดีมากเลยนะ ฉันว่าฉันคงไม่จำเป็นต้องใช้กระทะแบบนี้แล้วล่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ เดี๋ยวฉันช่วยเอง ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน พวกคุณใจดีมากเลยอะ คุณด้วยนะครับ คุณผู้หญิงกระทะบิน พวกเขาจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปไหมนะ โอ้ไม่นะ อเล็กซ์เขาอยากได้เงินมากกว่าเพื่อนแบบนี้น่ะ กุญแจมือแบบนี้ดีกว่าเชือกเยอะเลย ที่รัก จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนดีใช่ไหมครับ ถึงเวลาต้องคุยกับแอบบี้กันหน่อยแล้วล่ะ oops ฉันต้องใส่หน้ากากก่อนแล้ว นี่มันใครกันนะ หวัดดีค่ะ ฉันกำลังฟังอยู่เลยค่ะหวัดดี เป็นไงบ้าง ฉันได้ตัวคุณพ่อคุณแม่ของเธอมาแล้วล่ะ เธอต้องเอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันต้องการเงิน1 ล้านดอลลาร์ แล้วเธอก็เอาตัวคุณพ่อคุณแม่ของเธอไป คุณพ่อคุณแม่ตกอยู่ในอันตราย ฉันต้องรีบไปก่อนแล้ว อเล็กซ์เขาจะต้องทำตัวให้น่าเกรงขามหน่อยแล้ว ทุกคน ผมจะใส่หน้ากากอันไหนดีครับ ฉันว่าอันนี้ดีกว่านะ สีดำเนี่ยดูแฟชั่นกว่าเยอะเลย ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมซาบซึ้งมากเลยอะแอบบี้เธอก็กำลังเลือกชุดของเธออยู่เหมือนกัน ชุดนี้จะต้องทำให้เจ้าอาชญากรคนนั้นกลัวมากแน่นอน ทุกคนเขาก็ชอบเจ้าหญิงกันอยู่แล้วแล้วเนาะ แต่แต่งตัวให้มันเหมือนกับนักธุรกิจหน่อยน่าจะดีกว่า เนี่ยมันเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง จริงด้วย เงิน ฉันจะลืมไม่ได้เลย ฉันต้องการเงิน1 ล้านดอลลาร์นี่นา ไม่เป็นไร ในตู้เซฟของคุณพ่อมันมีเงินเยอะอยู่แล้วล่ะ แต่ฉันไม่รู้ password หรอกนะ ทำไมฉันต้องไปเปิดมันด้วยล่ะ ถ้าคุณสามารถยกตู้เซฟไปได้แบบเนี้ย ฉันมาถึงแล้วล่ะ เดี๋ยวเจ้าโจรลักพาตัวจะต้องออกมาแน่นอน ฉันไปก่อนดีกว่า ดูเหมือนว่าฝันจะเป็นจริงแล้ว เงินอยู่ใกล้แค่นิดเดียวเอง อยู่ข้างในตู้เซฟใบนี้แหละ ฉันรีบกลับบ้านก่อนดีกว่า ตอนนี้ห้ามให้ใครจับได้เลยนะ เต็มที่ไปเลย ฉันอยู่นี่แล้วล่ะ oops บางครั้งสายสืบอย่างเธอก็ผิดพลาดได้เหมือนกัน หวังว่าเขาจะยังอยู่แถวนี้นะ นี่คงจะเป็นรังของเจ้าอาชญากรสินะ คุณพ่อคุณแม่ต้องอยู่แถวนี้แน่เลย นี่ มีใครอยู่ไหมเนี่ย ทุกคน ฉันกลับมาแล้วล่ะ ดูสิ ฉันเอาอะไรมาด้วย เยี่ยมมากเลยอเล็กซ์ นายทำได้ดีมากเลยนะ พวกเรามีแขกที่ไม่ได้รับเชิญด้วยละ นายไม่รอดแล้วล่ะ แอบบี้ทำไมหนูทำตัวแบบนั้นล่ะลูก พวกเราไม่ได้สอนให้หนูเป็นคนแบบนั้นนะ คุณพ่อคุณแม่คะ หนูมาช่วยแล้ว เดี๋ยวคุณตำรวจจะช่วยทุกคนไว้เอง ยอมเดี๋ยวนี้เลยนะพวก นายจบแล้วล่ะ เขาเป็นคนที่ดีมากเลยนะ คุณพูดถูกนะคะที่รัก สุดท้ายครอบครัวนี้ก็ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันสักที ถึงเวลาที่พวกเราต้องกลับบ้านกันแล้วล่ะ ส่วนอเล็กซ์นั้น สงสัยเขาจะต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วล่ะเนาะ แย่จังที่ต้องบอกลามหาเศรษฐีดีๆพวกนี้ แต่ใครจะไปทิ้งอเล็กซ์ได้เล่า เขาอ่านนิทานเก่งมากเลยนะ แล้วเขาก็ได้เรียนรู้เรื่องการผูกเงื่อนด้วย คุณตำรวจครับ พวกเรามาตกลงกันหน่อยไหมครับ ผมขอแลกตัวกับอเล็กซ์กับเงิน1 ล้านดอลลาร์ครับ มันเป็นข้อตกลงที่ดีมากเลย ได้เลยครับ เอาตัวเจ้าหัวขโมยคนนี้ไปเลย แต่นายห้ามไปลักพาตัวใครอีกแล้วนะ โอเคไหม โอ้ไม่นะ สงสัยอเล็กซ์เขาจะมีงานใหม่ให้ทำแล้วล่ะ ท่าทางจะได้เงินเยอะเลยด้วย การเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ขนาดเรื่องราวของอาชญากรยังจบแบบ happy ending เลย